สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงความรักและความสัมพันธ์ ด้วยศาสตร์แห่งการอ่านไพ่ยิปซี Princess of Tarot ชะตาชีวิตลิขิตรักนะคะ ก็สวัสดีเพื่อนๆ สมาชิกทุกท่านทางเก่าทางใหม่ สมาชิกที่เป็นคนไทยทำงานอยู่ต่างถิ่นต่างแดน ต่างประเทศต่างจังหวัด ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกการกด subscribe แล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกความไว้วางใจในการทำนายดวงชะตา หัวข้อ Pick a Deck นะคะ วันนี้คือใครกำลังนอนไม่หลับ เพราะคิดถึงคุณมากที่สุดตอนนี้เวลานี้นะคะ มีกองไพ่มาเลือกสี่กอง กองแรกคุณคิตตี้สีฟ้ากองที่สองคิตตี้สีเขียวกองที่สามคิตตี้สีแดงกองที่สี่คิตตี้สีเหลืองนะคะทำสมาธิกด pause หยุดเลือกกองไพ่ที่คุณชอบเรื่องราวที่อ่านหน้าไพ่เป็นดวงพลังงานโดยรวมอาจจะตรงหรือไม่ตรงอาจจะเกิดขึ้นหรือว่าไม่เกิดขึ้น เข้ามาเล่นเพื่อความสนุกเพื่อความเพลิดเพลิน ไม่จริงจังไม่ซีเรียสนะคะไม่นำเรื่องราวหน้าไพ่ไปตัดสินความรักความสัมพันธ์ที่เป็นปัญหาแล้วก็ดราม่า toxic ใดๆสามารถเข้ามาเล่นได้ทั้งเพศหญิงเพศชายแล้วก็เพศที่สามนะคะความรู้สึกการกระทำคำพูดของคุณและเขาสลับสับเปลี่ยนกันได้เป็น vice versa นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ใครคนนั้นนะคะผู้หญิงผู้ชายคนนั้นที่เขากินไม่ได้นอนไม่หลับนะคะ แล้วก็ แล้วก็อะไร แล้วก็นะคะคิดถึงคุณ ใจจะขาดแล้วตอนนี้เวลานี้นะคะเขาเป็นใคร ลักษณะของผู้หญิงผู้ชายนั้นเขาเป็นใครนะคะ The Hierophant นะคะ คนคนนี้อาจจะมีลักษณะนะคะมีความเป็นผู้ใหญ่ มีความสุขุม มีความที่แบบเป็นคนนิ่งๆ เป็นคนเงียบๆนะคะ ด้วยอายุที่มากแล้วของเขานะคะ อาจจะมีอาชีพเกี่ยวกับครูบาอาจารย์นะคะ ผู้ให้ความรู้นะคะ นักวิชาการต่างๆด้วยก็ได้นะคะ อาจจะเป็นนักบวชนักพรตเอาไม่ใช่นะจ๊ะ เดี๋ยวนะคะ <laughs> ไม่ใช่ขนาดนั้นนะคะ แล้วก็คนคนนี้นะมีลักษณะของเอ่อผู้หญิงผู้ชายที่แบบว่า เขามีความรักให้กับคุณอะเขาอยากจะมามอบความรักให้กับคุณนะอาจจะเป็นชาวทางไกล คนทางไกลคุณและเขาไม่ได้อยู่ใกล้กันหรอก แต่คนคนนี้อยากจะมาแสดงออกในด้านของความรักนะคะที่เขามีต่อคุณ เขาถือถ้วยไว้ในมือ พร้อมกับการที่กำลังอยากจะ take action เข้ามาหาคุณนะคะ ด้วยความที่แบบว่า เขามีลักษณะของความเป็นผู้ใหญ่แล้ว เขาจึงนิ่ง จึงดูสุขุมนะคะ แต่คนคนนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นนักรักตัวยงนะคะ ก็น่าจะมีเสน่ห์พราวนะคะ มีคนคบมีคนคุยเยอะ หรือว่าคนคนนี้อาจจะมีความสัมพันธ์อื่น อยู่ก่อนหน้านี้แล้วดูก็ได้ The King of Pentacles นะคะ คนคนนี้ยังถือเหรียญไว้ในมืออยู่นะคะ ฉะนั้นการที่เขาจะ take action เข้ามาจีบคุณมาสานสัมพันธ์กับคุณ เขาจะต้องดูนะคะ ดูลู่ดูดูทางก่อนนะคะ ว่า คนของเขาอะนะคะ เกรงใจเหมือนกับว่าเขามีความเกรงใจในความสัมพันธ์เก่าด้วยนะคะ เออ The Strength เนี่ยนะคะ เขายังมีความผูกพันกับคนเก่าๆนะคะ ยังมีความรู้สึกดีๆกับคนเก่าอยู่นะคะ ถ้าแบบว่าจะมาหาคุณจะส่งข้อความมาจีบมาคุยกับคุณเนี่ยนะ จะต้องแอบทำนะ คนคนนี้แอบทำ หรือว่าถ้าแบบจะมาคบมาคุยกับคุณน่ะ ทำอะไรที่มันชัดเจนไม่ได้นะ ต้องแอบมา ต้องทำอะไรที่มันไม่โจ่งแจ้งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะว่า ถ้าเขาได้เข้ามาสานสัมพันธ์กับคุณนะคะ แล้วเขาจะทำอย่างไรกับความสัมพันธ์ครั้งนี้เนาะ คือนอนคิดถึงคุณนะคะ อยากจะ take action มากๆเลย แต่ด้วยความที่แบบตัวเขาเองยังมีความสัมพันธ์เก่านะ มีความรู้สึกเก่าๆเนี่ยนะคะ แต่ว่าพลังงานของคุณและเขามีความรู้จักกันนะคะ เคยคบเคยคุยกันนะคะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้อาจจะจบไปแล้วไหม เคยจบไปแล้วด้วยนะ หรือว่าจบไปแล้วนะคะ แล้วก็คนคนนี้ มองว่าเขายังคิดถึงคุณอยู่นะคะ แต่อยากจะกลับมา อยากจะกลับมาพูดคุย อยากจะกลับมานะคะ เอ่อ ทำ เอ่อ สานสัมพันธ์กับคุณอีกครั้งหนึ่งนะ เรียกได้ว่าเป็นพลังงานเก่า ความสัมพันธ์เก่าๆ The Empress นะจ๊ะ เพราะว่ามีความคาดหวังในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ คิดถึงคุณ อยากจะได้คุณ อยากจะได้ ได้คุณเป็นแฟน เป็นภรรยา เป็นสามีนะคะ แต่ด้วยความที่ตัวเขาไม่โสดนะคะ ด้วยความที่เขามีพันธะนะคะ ก็เลยเหมือนกับว่า ตัวเขาจะต้องคิดถึงในเรื่องของความถูกต้องนะคะ The Justice ออกมา อาจจะมีการที่แบบจดทะเบียนนะคะ สมรสกับภรรยาสามีเก่าอยู่ ก็เกรงใจภรรยาสามีเก่า ก็ทำอะไรมากกว่านี้ไม่ได้ แต่มองว่าความสัมพันธ์ของคนคนนี้เขาน่าจะมีปัญหานะคะ มีปัญหาเก่าๆอยู่ยังไม่เคลียร์ยังไม่จบนะคะ แต่คนคนนี้มองความสัมพันธ์อนาคตข้างหน้าไว้กับคุณนะคะ แล้วก็อยากจะ take action คือแบบแอบมองคุณอะนะคะ อีก อีกสายตาหนึ่งก็คือมองคนเก่าอยู่นะคะ ไม่รู้จะเคลียร์ได้หรือเปล่านะ แต่อีกสายตาหนึ่งก็คือแบบอยากจะได้คุณนะคะ ก็เหมือนกับว่าเขาน่าจะมีการในเรื่องของการที่แบบยังไม่ตัดสินใจว่าจะชัดเจนหรือว่าว่าจะเลือกใครเป็นแฟนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่า อนาคตความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาจะเป็นอย่างไรนะคะ สามเหรียญก็จะมีการพูดคุยกันนะนะคะ จะมีการเข้าหากันอะนะคะ แต่ว่าอาจจะเป็นที่ตัวคุณนะ คุณอาจจะรู้ว่าคนคนนี้ไม่โสด คุณก็เลยมีการตั้งกำแพงตั้งดาบใส่เขานะคะ แต่คุณก็รู้สึกดีๆนะ คุณก็ดีใจนะคะ ที่เขาเข้ามาหาคุณเนี่ยนะคะ คุณก็รักเขาไหมนะคะ คุณก็มีใจให้เขานะคะ แต่ว่าด้วยความที่แบบ เอ่ออาจจะมีความรู้สึกที่คุ้นเคยกัน เกรงใจกันนะคะ ก็คุยกันคุยกันไปอย่างนั้นแหละนะ แล้วก็อาจจะมีความคาดหวังเล็กๆว่าอนาคตข้างหน้าเนี่ย ถ้าแบบเขาโสดจริงๆอ่ะ คุณอาจจะเปิดใจนะคะ ให้เขาคนนี้มาเป็นแฟนคุณด้วยในอนาคตนะคะ แต่เหมือนกับว่าต้องรอไปก่อน ต้องทำให้เขานะคะ พยายามในความสัมพันธ์ครั้งนี้มากๆก่อน ต้องทำให้เขาเลือกนะคะ ชัดเจนกับใครคนใดคนหนึ่งก่อนนะ เอ่อ ประมาณนี้นะจ๊ะ ไพ่อยากจะบอกอะไรกับคนที่เลือกกองไพ่คนที่หนึ่ง หกเหรียญนะคะ มีการพูดคุย มีการช่วยเหลือกันนะคะ หรือว่าอาจจะมีการที่แบบปรึกษาหารือกันด้วยก็ได้ มีการที่แบบว่าตัวเขาอาจจะอยากจะให้คุณอยู่ในความสัมพันธ์ครั้งนี้ แต่ทำตัวห่างๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าอาจจะมีความสัมพันธ์เก่าด้วยก็ได้ ถ้าจะคุยกันก็คงจะแอบคบแอบคุย แอบรู้สึกดี แอบคิดถึงนะคะ ถ้าแบบว่าไม่ได้ทำอะไรเลย ก็ยิ่งแบบทำให้เขาเสียดายในความสัมพันธ์ครั้งนี้ คนคนนี้นะอาจจะไม่ให้ความชัดเจนกับคุณนะคะ อาจจะมามาหายหายบ้างในความสัมพันธ์นะคะ แต่เขามีความสุขนะคะ มีความสุขที่ได้ทำแบบเนี้ย มีความสุขที่แบบได้คุยกับคุณ มีความสุขที่ได้แบบว่าได้พูดคุยได้สานสัมพันธ์กับคุณ แต่อาจจะให้ความชัดเจนกับคุณด้วยไม่ได้ สำหรับคนที่เลือกกองไพ่กองที่หนึ่งนะจ๊ะ หรือว่าถ้าเป็นฝ่ายชายมาเลือกกองไพ่กองที่หนึ่ง อาจจะเป็นตัวคุณเองก็ได้นะ ที่มีความสัมพันธ์เก่าๆนะคะ นางฟ้าบอกว่าความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์อะไร Love yourself first นะจ๊ะ บางคนบางท่านอ่ะ คือแบบมีความผูกพันกัน มีความที่แบบว่ามองตาก็รู้ใจนะคะ มีความที่อยากจะใกล้อะ pay เอ่อ pay attention to the respect อาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ยังไม่เปิดใจนะคะ เปิดใจให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันชัดเจนอะนะคะ Forgiving and learning อาจจะเป็นตัวเขานะที่อยากจะควบคุมความรักความสัมพันธ์นะคะ เพราะว่าเขายังมีความสัมพันธ์เก่าที่ยังไม่จบยังไม่เคลียร์ Retreat ถ้าหากคนที่เลือกกองไพ่คนที่หนึ่งนะคะ ต้องการที่จะเริ่มต้นหรือว่าปลดปล่อยความสัมพันธ์นี้นะคะ หรือว่าเปลี่ยนแปลงนะ คุณสามารถเดินออกมาได้ มาเริ่มต้นใหม่ได้ หรือว่าแปรเปลี่ยนความสัมพันธ์นี้เป็นความรักความสัมพันธ์ที่เป็นเพื่อน เป็นคนที่ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ ก็ได้นะ อืม ลัคนาราศีของคุณล่ะคะว่าเป็นกลุ่มชาวธาตุใดราศีใด แคปิคอนราศีมังกร ชาวธาตุดิน Pisces ราศีมีนนะคะ ชาวธาตุน้ำ Sun คนที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะ ชาวธาตุไฟ พลูโต ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ วันที่เกิดของคุณล่ะคะเป็นวันที่สิบ วันที่สิบสอง วันที่สิบสาม แล้วก็วันที่ยี่สิบสองนะจ๊ะ บุญไม่ถึงอย่ามาหึงก็แล้วกันเนาะ <laughs> สำหรับคนที่เลือกกองไพ่คนที่หนึ่งนะ ต่อมาคนที่เลือกกองไพ่คนที่สองนะคะ กับหัวข้อพี่เอที่ว่าใครกำลังนอนไม่หลับเพราะคิดถึงคุณอยู่ ตอนนี้เวลานี้นะ คิดถึงมากนะ ขอบอก เรามาดูนะว่าลักษณะของผู้หญิงผู้ชายคนนั้นเขาเป็นใคร Wheel of Fortune เป็นเนื้อคู่ของคุณนะคะ นำพาให้มาเจอกันด้วยโชคชะตาและก็พรหมลิขิตกำหนดนะคะ ดึงดูดให้คุณและเขามาเจอกันนะคะ แม้จะเจอกันในรูปแบบไหนก็ตาม บังเอิญเจอ เจอกันในโซเชียล หรือว่า ไปกินไปดื่มไปเที่ยวนะคะ ไปเจอกันหรือว่าเออ รักนะ หญิงรักหญิงชายรักชายนะ รักเพศเดียวกันนะคะ แล้วก็มีความผูกพันเนี่ยนะคะ แต่คนคนนี้นะ คิดถึงไม่แสดงออกนะจ๊ะ เหมือนกับว่าเป็นความสัมพันธ์เก่าๆเลยนะคะ เคยคิดว่าเป็นเนื้อคู่กันนะคะ แต่เหมือนจะจบไปแล้วนะคะ เหมือนกับว่ารอการเริ่มต้นใหม่ อาจจะเป็นตัวคุณที่แอบคิดถึงเขาแอบส่องดูเขาอยู่ หรือว่าอาจจะเป็นตัวเขาที่แบบรอการกลับมานะคะ รอการที่แบบ take action ใดๆ นะคะ มันเหมือนกับว่าเคย ใช้ชีวิตครอบครัวอยู่ด้วยกันไหมนะคะ เคยใช้ชีวิตคู่อยู่ร่วมกันนะคะ แต่น่าจะจบไปแล้วแหละ หรือว่าน่าจะเลิกกันไป หรือว่าน่าจะมีปัญหากันบางสิ่งบางอย่าง หรือว่าแยกย้ายนะคะ เดี๋ยวมาดูนะคะว่า เขาคิดถึงคุณมากๆ แล้วเขาอยากจะทำอะไรบ้าง ผู้หญิงผู้ชายคนนี้นะคะ คนเก่าของคุณเนี่ยนะคะ The Emperor นะจ๊ะ เขามีอีโก้นะ เขานะคะ เป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายที่แบบว่ามีอีโก้ รัก หึง โกรธนะคะ คิดถึงไม่แสดงออก คิดถึงก็คิดถึงคนเดียวนะคะ แล้วก็พยายามที่จะปลอบใจตัวเขาเองนะคะ ว่าไม่ให้คิดถึงคุณนะคะ แล้วก็ไม่อยากจะทำอะไรมากกว่านี้นะคะ อืม แล้วก็รักคุณมากๆนะคะ รักนะแต่ไม่แสดงออกนะ แต่คุณก็รู้แหละว่าเขารัก นะคะ ตัวคุณก็คิดถึงคุณ เอ้ย คิดถึงเขามากๆนะคะ อยากจะให้เขากลับมาเนี่ยนะคะ คือต่างฝ่ายก็ต่างคิดถึงกัน โหยหาซึ่งกันและกันนะคะ คือกินไม่ได้นอนไม่หลับนะคะ กระส่ายกระสับนะคะ นอนดิ้นทุรนทุรายอีกแล้วนะจ๊ะ เครียดวิตกกังวล เพราะว่าความสัมพันธ์อาจจะด้วยปัจจัยบางสิ่งบางอย่างทำให้คุณและเขาจบกันไป โดยที่แบบว่า เออ จบเพราะอะไร อาจจะไม่มีเหตุผลนะคะ อยู่ดีๆก็เลิกนะคะ เพราะอะไรก็ไม่รู้เนาะ อาจจะมีเหมือนกับว่า ความรู้สึกที่แบบ แยกกันอยู่นะคะ หรือว่ามีปัญหาไม่เข้าใจกัน มีปัญหาโกรธกันบางสิ่งบางอย่าง ความคิดเห็นไม่ตรงกันนะคะ แล้วก็แยกย้ายกันไปนะคะ ไปอยู่คนละที่อยู่คนละบ้านด้วยก็ได้ แต่สุดท้ายแล้ว คนคนนี้จะมีการกลับมานะคะ กลับมาเพราะว่าทนคิดถึงคุณไม่ไหว เอาคุณออกจากหัวไม่ได้ เครียดวิตกกังวลกินไม่ได้นะคะ นอนไม่หลับ ไปเที่ยวก็ไม่สนุกนะ กินข้าวก็ไม่อร่อยนะคะ กลืนข้าวก็ไม่ลงนะ ดื่มน้ำก็ไม่ได้นะคะ คนคนนี้ก็เลยต้องกลับมาในความสัมพันธ์ เพื่อที่จะทำบางสิ่งบางอย่างนะคะ เพื่อที่จะทำให้คุณกลับไปอยู่ในชีวิตของเขาให้ได้นะคะ อืม เขาจะต้องพยายามมากๆในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะจ๊ะ ก็รอนะคะ รอ เอ่อ ดอกไม้ช่อใหญ่ๆ ช่อโตๆนะคะ ที่เขากำลังจะสั่งดอกไม้มาให้คุณด้วยก็ได้นะ สำหรับคนที่เลือกกองไพ่คนที่สองนะคะ ไพ่อยากจะบอกอะไร อืม ห่างกันไปแล้วนะ อาจจะเป็นฝ่ายคุณด้วยก็ได้ หรือว่าฝ่ายเขาด้วยก็ได้ ตัดสินใจที่จะถอยห่าง หรือว่าตัดสินใจที่จะไม่ทำอะไรเลยในความสัมพันธ์ครั้งนี้ อาจจะเป็นฝ่ายเขาเนี่ยแหละ จะต้องทำเอง เพราะว่าเขารักคุณไง เขาจะต้องกลับมา กลับมาเอาคุณคืนกลับไปนะคะ แล้วก็บอกกับคุณว่าต่อจากนี้ไป ห้ามไปไหนอีกแล้วนะ ห้ามไป เอ่อ ห้ามไปเที่ยวคนเดียว หรือว่าห้ามไปแบบทำตัวที่แบบว่า เสเพคนเดียวอีกแล้วนะ หรือว่าไปเหมือนกับว่าไปหาเพื่อน หรือว่าไปคุยไปกินไปเที่ยวกับคนอื่นอีกแล้ว ต้องไปกับเขาคนเดียวเท่านั้น เขาบอกอย่างนี้นะคะ สำหรับคนที่เลือกกองไพ่คนที่สองเนาะ เดี๋ยวเขาก็กลับมาง้อคุณนะคะ มีดอกไม้ช่อใหญ่ๆ ช่อโตๆมาให้คุณด้วยนะ สำหรับคนที่เลือกกองไพ่คนที่สอง ลักษณะความสัมพันธ์ของคนที่เลือกกองไพ่คนที่สองเป็นแบบใด Romantic Feeling นะจ๊ะ โอ้โห นะคะ โหยหาซึ่งกันและกันเนี่ยนะคะ อาจจะมีสัมพันธ์ที่มันลึกซึ้งนะคะ มี chemistry นะคะ เขารู้สึกว่า คือเขาขาดคุณไม่ได้นะคะ ในเรื่องของการที่แบบบางคนอะคอม commitment กันแล้ว แล้วก็เหมือนกับว่าหาคู่หรือว่าหาคนที่แบบถูกอกถูกใจไม่ได้นะคะ คือจะต้องเป็นคุณเท่านั้นนะ ไม่งั้นก็ไม่มีความสุข New Love นะจ๊ะ ก็เป็นรักครั้งใหม่ที่กลับมานะคะ กลับมาเริ่มต้นอีกครั้งหนึ่ง กลับมาเคลียร์หัวใจกันอีกครั้งหนึ่ง กลับมาเป็นครอบครัวกันอีกครั้งหนึ่ง สำหรับคนที่เลือกกองไพ่กองที่สองนะคะ ลัคนาราศีของคุณและเขา ลัคนาราศีของคุณและเขา Mercury คนที่เกิดในวันพุธนะคะ ชาวธาตุน้ำ Moon นะ ราศีมีน ชาวธาตุน้ำ ไฟนะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู Aquarius นะ ราศีกุมชาวธาตุลม วันที่เกิดของคุณนะคะเป็นวันที่ สิบเอ็ด สิบสี่ สิบห้า แล้วก็ ยี่สิบสาม นะ ตรงไม่ตรงอย่างไร สามารถคอมเมนต์รีวิวเป็นกำลังใจให้กันด้วย หรือว่าเสนอแนะหัวข้อ พี เอ ดี เข้ามาได้นะคะ ต่อมาคนที่เลือกกองไพ่กองที่สาม กับหัวข้อ พี เอ ดี ที่ว่าใครกินไม่ได้นอนไม่หลับนะคะ คิดถึงคุณมากๆนะตอนนี้เวลานี้นะคะ น้องง่วงนอนแล้ว เรามาดูพลังงานของผู้หญิงผู้ชายคนนั้นเขาเป็นใคร พลังงานของผู้หญิงผู้ชายคนนั้นเขาเป็นใครคะ คนที่เขากินไม่ได้นอนไม่หลับกระส่ายกระสับนะคะ แปดเหรียญ เขากำลังทำงานนะคะ ขมักเขม้นนะคะ ขมุกขมัวอยู่กับการเงินการงานของเขานะคะ แล้วนะคะ พอในช่วงเวลาที่เขาพักผ่อนนะคะ เวลากลางคืน เขาก็จะนึกถึงคุณขึ้นมาทันทีนะคะ ว่าชีวิตเขานอกจากจะมีเงินนะคะ แล้วเขาต้องการคนที่เขาอยากจะพูดอยากจะคุยอยากจะปรึกษาหารือนะ อยากจะวางแผนในเรื่องของการเงินการงาน วางแผนในเรื่องของการทำธุรกิจบางสิ่งบางอย่างนะคะ The Fool เนี่ย เขาอาจจะทำตัวเหมือนกับว่า เอ่อ โสด อิสระนะคะ รักความเป็นส่วนตัวนะคะ มีโลกส่วนตัว หรือว่าไม่ต้องการที่จะผูกมัดใดๆกับใคร แต่เขาคิดถึงคุณนะคะ เขาเอาคุณออกจากหัวไม่ได้ The Moon เนี่ย เครียดวิตกกังวลนะ คิดถึงความสัมพันธ์เก่าๆ คิดถึงคนคุยเก่า The Devil ออกมา เพราะว่าเวลาที่เขาเหนื่อย เวลาที่เขา เอ่อ เหนื่อยมากๆ คุณและเขาอาจจะเคยมีสัมพันธ์ลึกซึ้งกัน หรือว่าเคยคุยกันแบบกันนุ่งกันนิ่งนะ อาจจะพูดคุยในเรื่องของการที่แบบว่า เอ่อ มีเซ็กหรือว่าอะไรประมาณนี้ คือแบบทะลึ่งทะลึ่ง ทำให้เขารู้สึกมีชีวิตชีวานะคะ แล้วก็อยากจะมีอะไรกับคุณนะคะ ทำให้เขามีความสุขมากๆนะคะ ก็เลยเหมือนกับ เออ ก็อยากจะคุยกับคุณนี่แหละ แล้วก็คิดถึงคุณมากๆเลย คิดถึงเรื่องที่แบบว่าคุยทะลึ่งทะลึ่งกับคุณนะคะ แล้วมันมีความสุขนะคะ แล้วก็อยากจะมีครอบครัว อยากจะมีแฟนนะคะ ในช่วงเวลาที่เขาเหนื่อยในความสัมพันธ์ หรือว่าเหนื่อยจากการงาน แต่สิ่งที่เขาอยากจะได้คือความสัมพันธ์ที่มันจริงจังเนาะนะคะ บางทีเขาก็รู้สึกเบื่อนะ บางทีเขาก็รู้สึกว่า โอ๊ย ไม่อยากจะมีแฟนหรอก งานก็เหนื่อยนะคะ แต่บางทีแบบ คือถ้ามันมีแฟนหรือว่ามีใครที่แบบว่าเคียงข้าง หรือว่าปรึกษาหารือเกี่ยวกับการงานก็คงจะดีไม่น้อยนะคะ คือคนคนนี้สับสนในหัวสมองของตัวเองนะคะ บางทีบางอารมณ์ก็อยากจะมีแฟน บางทีบางอารมณ์ก็เบื่ออะไรประมาณนี้ คือเป็นคนขี้เบื่อนะคะ แล้วก็เป็นคนที่รักอิสระ เป็นคนรักสันโดษอะไรประมาณนี้ มีโลกส่วนตัวนะคะ แต่จริงๆแล้วนะคะ เป็นคนที่แบบรักเดียวใจเดียว เป็นคนที่อ่อนโยนนะ เป็นคนที่จริงจังในชีวิตนะคะ แล้วก็เป็นคนที่วางแผนการใช้ชีวิตนะคะ แล้วก็ คือคนที่เขาคิดถึงแล้วก็คนที่เขาอยากจะใช้ชีวิตคู่ด้วยอ่ะเป็นคุณนะคะ คุณเหมือนกับว่าพูดคุยได้ทุกเรื่องนะคะ อาจจะเป็นพูดคุยในเรื่องของการทะลึ่งบ้าง พูดคุยในเรื่องเซ็กบ้าง พูดคุยในเรื่องของการเงินการงานได้หมดทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เขารู้สึกว่าเขาต้องมีคุณนั่นแหละนะคะ ก็เลยเหมือนกับว่าถ้าคนคนนี้ไม่ได้คุยกับคุณอ่ะ เป็นการที่แบบว่าเขาอยากจะกลับมานะคะ อยากจะคุยกับคุณ อยากจะปรึกษากับคุณนะคะ อยากจะทำหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ ร่วมกับคุณด้วยก็ได้นะคะ เป็นพลังงานเก่านะ เป็นคนคบเป็นคนคุยเก่าด้วยก็ได้นะคะ สำหรับคนที่เลือกกองไพ่คนที่สาม แล้วเขาจะทำอย่างไรในความสัมพันธ์อนาคตนะคะ ก็ติดต่อสื่อสารมาคุณซีนะคะ จะมีการ take action นะคะ เร็ววันนี้นะคะ แต่อาจจะมีความลังเลใจไม่แน่ใจนะ อาจจะเป็นตัวคุณด้วยก็ได้นะ อาจจะสงสัยว่า เอ้ย จบกันไปแล้ว ไม่คุยกันแล้ว อยู่ดีๆก็ทักข้อความมา อยู่ดีๆก็ส่งข้อความมาเนี่ย อยู่ดีๆก็มาบอกรักซะงั้นนะ คืออะไร ไปไปกลับๆนะคะ รักๆเลิกๆเนี่ยนะคะ แล้วก็พูดถึงในเรื่องของความสัมพันธ์อนาคตว่าอยากจะแต่งงาน อยากจะใช้ชีวิตคู่อยู่กับคุณนะคะ แต่ว่าได้แต่คิดไหม เออ เขาอาจจะได้แต่คิดนะคะ แต่เขายังไม่ทำอะไรเลยนะคะ หรือว่าเหตุการณ์ยังไม่เกิดขึ้นเนาะ หรือว่ามันเป็นความรู้สึกของคุณที่แบบอยากจะให้คนคนนี้กลับมาด้วยก็ได้ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ เรามาดูซิว่าในความสัมพันธ์ของคนที่เลือกกองไพ่คนที่สาม เรียกว่าความสัมพันธ์อะไร This could be the one คุณเป็นหนึ่ง number one ในใจเขาเสมอนะจ๊ะ เขาไม่เคยมีใครนอกจากคุณนะคะ คิดถึงคุณ แต่ว่าเขาก็ยังไม่เปิดใจให้ใครเข้าไปในชีวิตของเขาเลยนะตอนนี้เวลานี้ โซเมต คุณเป็นเนื้อคู่ของเขานะคะ เออ แต่เขาทำเหมือนกับว่าไม่สนใจดีคุณเนาะ Calling in your soulmate จ้า หากคุณต้องการความรักความสัมพันธ์กับคนคนนี้เป็นเนื้อคู่เป็นแฟนนะคะ ขอให้คุณภาวนาต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ ขอให้คนคนนี้ถ้าแบบว่าเขาเป็นเนื้อคู่ของคุณจริงๆ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลนะคะ โชคชะตานำพาให้คุณและเขามาเป็นเนื้อคู่กัน ครองรักกัน ได้คุยกัน ได้สานสัมพันธ์กัน ได้พัฒนาที่มันแบบจริงจัง ชัดเจนมากกว่านี้นะคะ ไม่ควรที่แบบว่าจะนิ่งจะเฉยแบบนี้นะ ไม่ควรที่จะหันหลังในความสัมพันธ์ ทั้งๆที่เป็นเนื้อคู่กันนะคะ ลัคนาราศีของคุณและเขานะคะ ซันคนที่เกิดในวันอาทิตย์ Sagittarius นะคะ ราศีธนู อ่า Scorpio นะคะ ราศีพิจิกธาตุน้ำ Taurus นะคะ ราศีพฤษภธาตุดิน วันที่เกิดของคุณนะคะ เป็นวันที่สอง วันที่แปด วันที่เก้า และวันที่สิบสามนะคะ ต่อมาคนที่เลือกกองไพ่คนที่สี่ <coughs> ใครกำลัง กินไม่ได้นอนไม่หลับนะคะ คิดถึงคุณ เอาคุณออกจากหัวไม่ได้ คิดถึงคุณมากที่สุดในโลกนะจ๊ะ ขอบอก สำหรับคนที่เลือกกองไพ่คนที่สี่นะคะ คิตตี้สีเหลือง เรามาดูพลังงานของผู้หญิงผู้ชายคนนั้นเขาเป็นใครกับความสัมพันธ์ ตั้งดาบนะคะ มีอีโก้แล้วเนี่ยนะคะ มีกำแพง Nine of Swords ผู้หญิงผู้ชายคนนี้นะคะ เขาไม่ยังไม่แสดงออกใดๆกับความสัมพันธ์เนาะ เขาดูนิ่งนะคะ ดูเฉย ดูเงียบนะคะ ดูเศร้า ดูร้องไห้ ดูเสียใจนะ ดูอยากจะกลับมาในความสัมพันธ์นี้ อยากจะพูด อยากจะคุย อยากจะสื่อสารกับคุณ อยากจะมาขอโอกาสคุณนะคะ นี่เครียดจริงนะคะ กินไม่ได้นอนไม่หลับจริงๆเลยคนคนนี้นะคะ คืออยากจะทำก็ทำไม่ได้ นะคะ ด้วยอาจจะเป็นการที่แบบคุณและเขาไม่ได้คุยกันแล้ว จบความสัมพันธ์ไปแล้วนะคะ หรือว่ามีความรู้สึก ลดสถานะนะคะ จากการเป็นคนรักกัน กลายเป็นเพื่อน กลายเป็นคนรู้จักด้วยก็ได้ นะคะ ก็เลยเหมือนกับว่าทำให้คนคนนี้เศร้าโศกเสียใจ คิดถึงแต่ความสัมพันธ์เก่าๆกับคุณเนี่ยนะคะ แปดดาบบางคนบางท่านคุณก็บล็อกเขา เขาก็บล็อกคุณนี่แหละนะคะ แล้วก็ไม่พูดไม่คุยกันเนี่ยนะคะ แล้วก็คิดถึงกัน แล้วก็ได้แต่คิดนะคะ ไม่ทำอะไรเลยเนาะ คิดถึงแต่ไม่ทำอะไรเลยนะคะ ต่างคนก็ต่างคิดถึง ต่างคนก็ต่างเหมือนกับว่าเศร้าโศกเสียใจร้องไห้ อยากจะพูดอยากจะคุยก็ไม่พูดไม่คุยไม่ทักข้อความทักไม่ได้ ก็ได้ในบางคนบางท่าน เพราะว่าบล็อกกันแล้วนะจ๊ะ แล้วนะคะ อนาคตความรักความสัมพันธ์หรือว่าเขาจะมีการ take action อะไรบ้าง ก็บล็อกกันแล้วจะให้เขาทำไงนะคะ King of Wands นะ คนคนนี้จริงๆแล้วเขาอยากจะติดต่อสื่อสารมาหาคุณนะ อยากจะพูดอยากจะคุยอ่ะ อยากจะเหมือนกับว่ากลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ คือโกรธมากๆนะ ที่แบบ เสียใจนะ ที่ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันจบลง ที่แบบเสียใจนะ ที่ไม่ทำอะไรเลย ให้มันชัดเจนมากกว่านี้นะคะ เพราะว่าคุณบล็อกเขาอ่ะ เขาทำอะไรไม่ได้ เขาอธิบาย เขากลับมาอธิบาย เขากลับมาทำอะไรไม่ได้ เพราะว่าคุณบล็อกเขานะคะ ก็จบเหกันนะ คือทำอะไรไม่ได้เลยนะคะ คือเขาจริงจังกับคุณนะ เขารักคุณ เขาคาดหวังในความสัมพันธ์ที่จะแต่งงานเป็นครอบครัวกับคุณนะคะ แต่ด้วยความที่แบบอดีตที่ผ่านมาเขา อาจจะเจ้าชู้นะ หรือว่าใช้ชีวิตที่มันเสเพล หรือว่ามีคนคบมีคนคุยเยอะ เนี่ย แต่ว่าสุดท้ายแล้ว คนที่เขารัก คนที่เขาอยากจะจริงจังในความสัมพันธ์คือคุณนะ นะ แต่มันจบไปแล้วด้วยนะ ก็เลยทำอะไรไม่ได้ นะคะ ไพ่อยากจะแนะนำอะไร เขาก็คงได้แต่แบบ แอบรักเธออยู่ในใจ โอ้นะจ๊ะ คนคนนี้นะอาจจะเป็นคนทางไกลคุณและเขาไม่ได้อยู่ใกล้กันหรอกความสัมพันธ์เหมือนกับว่า ตัวเขาอ่ะอาจจะดูเหนื่อยแล้วแหละนะคะ ก็ต้องยอมรับในสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะ ด้วยความที่ว่าความไม่เข้าใจกันอ่ะ จริงๆแล้วเขาก็อยากจะกลับมาอธิบายนะ อยากจะอธิบายให้คุณเข้าใจว่าที่ผ่านมามันเป็นอย่างไร ที่ผ่านมาแล้วนะ มันไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิดหรอกนะ อยากจะอธิบายนั่นแหละนะคะ คือด้วยความที่แบบอาจจะไปเชื่อคนอื่น ไปเชื่อคำพูดของบุคคลรอบข้าง ข้างตัวเขาเยอะนะคะ ทำให้เหมือนกับว่าเขาตัดสินใจผิดๆในการที่จบความสัมพันธ์จากคุณไปนะคะ แต่คนคนนี้เขาคิดว่าถ้ามีโอกาสหรือว่าโชคชะตาสงสารเขาบ้างนะคะ ให้เขาได้กลับมาเคลียร์กลับมาอธิบายกับคุณเนี่ยนะคะ คือเขาทนเจ็บทนเจ็บไม่ไหวแล้ว ทนร้องไห้ ทนคิดถึงคุณไม่ไหว กลับมาครั้งนี้จะมาชัดเจนในความสัมพันธ์ กลับมาครั้งนี้จะมาเปลี่ยนแปลงนะว่าคุณคือ The Empress ของเขานะจ๊ะ เออ ก็เหมือนกับว่าคงได้แต่คิด ได้แต่ภาวนา ได้แต่นอนเหมือนกับว่ากินไม่ได้นอนไม่หลับนั่นแหละเครียดวิตกกังวล ปัญหาที่แบบคุณไม่ปลดบล็อกเขาด้วย หรือว่าคุณไม่เปิดโอกาสให้เขากลับมาแล้วด้วยก็ได้นะคะ ขอไพ่อธิบายสิ ไพ่เป็นกำลังใจให้คนที่เลือกกองไพ่คนที่สี่หน่อย ควรจะปลดบล็อกดีไหมเอ่ย อ่า คุณก็ยังคิดถึงเขาอยู่เนี่ย คุณก็อยากให้เขากลับมาหรือเปล่าเนี่ย The Lover นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่แบบเขาเคยเจ้าชู้หรือว่ามีคนคบมีคนคุยเยอะ หรือว่าคุณเคยตกหลุมรักเขามากๆ แล้วจริงจังกับเขามากๆ พอคนคนนี้ไม่ให้ความชัดเจนกับคุณ คุณก็เลยถอยเนาะ คุณ คุณก็เลยจบความสัมพันธ์กับคนคนนี้ด้วยความรู้สึกของคุณเองนะคะจ๊ะ ความสัมพันธ์นี้เรียกว่าอะไร คุณน่ะมีความน่ารักอ่ะ มีความสดใส มีความที่แบบว่าเป็นตัวของตัวเองมากๆ ทำให้เขาหลงรักหลงชอบในตัวคุณ ทำให้เขามองเห็นในความสำคัญคุณอ่ะนะคะ มันเหมือนกับว่าอาจจะเป็นตัวคุณหรือว่าตัวเขาที่ไม่ยอมปลดปล่อยความรู้สึกเก่าๆนะคะ Express your love นะ ประสบการณ์ความรัก คนคนนี้มาสอนบทเรียนบทรักให้กับคนที่เลือกกองไพ่คนที่สี่นะ ได้เรียนรู้ว่าความรักนะคะ ที่แบบว่าเมื่อมีความรักเข้ามาสักครั้งหนึ่ง หรือว่ามีคนคนหนึ่งเข้ามาในชีวิต ขอให้นะคะ รักษาความรักหรือว่าความจริงใจของคนคนนั้นไว้นะ ให้ได้มากที่สุด หรือว่าถ้าเจอคนที่แบบว่าชัดเจนกับเรา เจอคนที่แบบว่ารักเรามากๆ เจอคนที่เขาทุ่มเทเพื่อเราทุกอย่าง ขอให้รับรู้ไว้เลยว่าคนคนนี้ในเอ่อคาดหวังในความที่แบบอยากจะพัฒนาความรักความสัมพันธ์กับเรา เขารักเราจริงๆนะคะ เออ ก็เรียกได้ว่า มันมันมันเป็นความรู้สึกที่แบบเสียดายซึ่งกันและกันเนาะไม่น่าที่จะปล่อยให้ปัญหามันเกิดขึ้นนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่คนที่สี่นะคะแต่เมื่อมันจบไปแล้วนะคะถ้าแบบคุณและเขาเป็นเนื้อคู่กันจริงๆก็คงจะมีโอกาสได้กลับมารักกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวมาดูลัคนาราศีของคุณและเขา พลูโตนะชาวธาตุลมมิถุนตุลกุม Saturn นะคนที่เกิดในวันเสาร์ Gemini นะคะชาวชาวราศีมิถุนใครแย่งฉันพูดเนี่ย วีนัสนะคะชาวธาตุน้ำนะคะบางคนที่เกิดในวันศุกร์นะคะ ก็ สำหรับคนที่เข้ามาเล่น พี เอ นะคะถ้า อะไรที่มันดีนะคะก็ขอให้เก็บไว้หรือว่าสิ่งไม่ดีก็ขอให้ปล่อยผ่านเลยไปเข้ามาเล่นเพื่อความสนุกเพื่อความเพลิดเพลินอย่าจริงจังอย่าซีเรียสนะคะขอบคุณทุกการติดตามค่ะ